สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Le Mans Ultimate กันอีกครั้ง ในวันนี้เรามาอยู่กันที่สนาม Le Mans รอบนี้จะไม่ใช่แบบมี chicane นะครับ ในรอบนี้จะเป็นแบบโอมาซานก็คือที่จะเป็นทางตรงยาวนะครับ ในรอบนี้ ในรอบนี้เรามากันกับรถ Ferrari สี่เก้าเก้า พี จะสังเกตได้เลยว่าในรอบนี้นะครับ ทุกคนนี่หยิบ Ferrari กันมาหมดเลย เรามาดูกันดีกว่านะว่าในรอบนี้จะเป็นยังไง รอบนี้ผมออกสตาร์ทด้วยตำแหน่ง pole position นะครับ แล้วก็ที่หนึ่งถึงแปดเป็น Ferrari หมดนะครับ <laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ไปครับ ลุยธงเขียวครับ เราออกสตาร์ทมาดีครับ โค้งแรกต้องใจเย็นๆเหมือนเดิมเลยนะ สนามนี้ก็คงไม่มีอะไรให้พูดนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ขับก็ระวังระวังกันหน่อย ในส่วนของโค้งแรกนะครับ แล้วเบรกมาครับ อืม แล้วมีตัวพยายามจะ dive มา โอ้โห แต่ dive ไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มี space แต่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ออกสตาร์ทมาดี คือนำที่หนึ่งก่อนนะครับ จะบอกว่าในส่วนของสนามนี้เนี่ยที่ผมเห็นคนหยิบ Ferrari มาขนาดนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีการปรับในส่วนของตัว Balance of Performance หรือก็คือ บี โอ พี นั่นแหละนะครับ ที่เรียกสั้นๆนะ คือล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นนะเขามีการปรับในส่วนของตัวรถ Hypercar แล้วก็รถ จี ที นะครับ ในส่วนของตัวรถ จี ที อย่างตัวรถ Porsche เนี่ย ในสนามเนี่ยผมเห็นพอเวลาปรับ บี โอ พี ปุ๊บ คือหายไปเลยนะครับ คนอื่นก็หยิบคันอื่นๆมานะครับ เช่น บี เอ็ม Porsche Porsche เนี่ยเห็นน้อยลงแล้ว Corvette Ferrari อะไรอย่างเงี้ยก็หยิบมามากขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของฝั่ง Hypercar เนี่ย ในตอนนี้ที่ผมเห็นนะ ก็จะมีแค่ Ferrari มีแต่ Ferrari แหละนะ <laughs> คือแบบ ผมยังงงอยู่เลยว่าคือแบบปรับมาแล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมีแต่ Ferrari นะ แล้วก็ไอตัวเปอร์โยเนี่ย เปอร์โยก็มีแค่แบบไอที่ไม่มีปีกนะที่ผมเห็นคนเขาวิ่งกันในสนามเนี่ย แต่รอบนี้ก็มีแต่แค่ตัวมีปีกแล้วแหละนะ โอ้สิงโตนี่ก็มีบ้างนะ แต่ว่ารอบนี้คือแบบหายไปเลยนะครับ จะมีโผล่มาบ้างนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ยังไม่สามารถแซงได้นะครับ ในรอบแรกผ่านมาก็ยังไม่มีการแซงอะไรกันนะครับ เรามาดูกันในรอบที่สอง ในรอบนี้ก็ยังโดนไล่กดดันมาติดๆครับ จาก Ferrari ที่สอง ตอนนี้มาถึงตรงปลาย sector หนึ่งครับ ด้านหน้าเป็น Turtle Route แล้วเลี้ยวขวามาเหยียบเอฟเฟกไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เกือบหลุด เกือบ track limit ฮะเมื่อกี้ แล้วบอกเลยว่าตรงนี้โดน slipstream ครับ อืม และทางตรงโคตรยาวเลยครับตรงนี้ แล้วเหยียบยาวไปเลยครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็โดน slipstream มาครับ ผมว่าเขาน่าจะแซงได้นะอันเนี้ย เพราะว่ารถแรงด้วย คือทุกคนหยิบ Ferrari กันมาหมดเลยอะสนามเนี้ย ผมรู้สึกว่าตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเออจะหยิบมาเยอะนะ และหยิบกันมาเยอะเฉยเลย <laughs> มาครับแล้วมาจากลายใน ยังไงยังไม่สามารถแซงได้เหมือนความเร็ว top speed เขาจะเท่ากับเราเลยนะ เหมือนจังหวะที่เวลาพอเรา slipstream มาแล้วเราจะแซงปุ๊บเหมือนความเร็วเรามันตกลงมา ให้อยู่ใกล้กับ top speed ของรถเรานะครับ ยังไงครับ ตีคู่กันมายังไม่สามารถแซงได้ครับโอ้โห บอกเลยว่า slipstream มันฮะสนามนี้ ยังไงครับ Ferrari ยังแซงไม่ได้ครับ แล้วมาลายในอีกรอบ ยังไง มาลายในอีกรอบนึงแล้วยังไงครับ โอ้โห แล้วเสียบได้ไหมโอ้แล้วเสียบได้ครับโอ้โห แซงไปได้เรียบร้อยครับโอ้โหมี มีจังหวะแซงได้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยไปโอ้โห ถึง Mulsanne Curve เมื่อกี้ก็โดนแซงไปเพราะว่าไม่มี space นะครับ ในรอบที่สี่ในรอบนี้เรายังตามติดๆครับยังตามเขาติดๆยังไม่สามารถที่จะแซงได้ ตอนนี้เรา slipstream ไปครับสามร้อยสามสิบเก้ากิโลต่อชั่วโมงคันนี้แต่สามร้อยสี่สิบได้นะครับแต่ว่าต้องมี slipstream เท่านั้นนะ พอเวลามันเป็นแบบทางตรงยาวอย่างเงี้ยแบบไม่มี chicane นะผมรู้สึกว่ามันยังดูง่ายนะ แต่สิ่งที่ยากก็คือเราจะโดนดูดดูดหลังตลอดเวลา โดน slipstream ตลอดนะครับ แล้วมาครับสามร้อยสี่สิบกิโลต่อชั่วโมง ยังไงครับแล้วไปลายในไหมไปลายในครับ ตรงนี้ผมสามารถเข้าลายในได้แต่ว่าจะไม่มี space เลยนะตรงนี้ นะครับตีคู่กันมาแล้วเบาครับเพื่อที่จะ save น้ำมันและ energy โอ้แล้วเบรกลึกมาโอ้โหแล้วโดนแซงครับ โอ้โหโดนเบรกลึก เบรกลึกมาแล้วไม่มี space เลย ในรอบนี้เป็นรอบที่หกรอบนี้ผมจะต้องเข้า pit และรอบนี้ผมสามารถที่จะ save น้ำมันมา ให้เหลือประมาณหนึ่งรอบได้นะครับ แล้วตอนนี้ครับเริ่มเจอพวกรถ จี ที สาม เรียบร้อยแล้ว โหแล้วบอกเลยว่าจังหวะนี้ค่อนข้างจะนัวนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้เนี่ยถ้าเป็นทางตรงตรงนี้ก็จะสามารถแซงได้ง่ายๆเลย โหแล้วบอกได้เลยว่าทางตรงโคตรยาวผมว่าแซงง่ายนะ จริงๆสนาม Le Mans ผมว่ามันต่อให้มันจะตัดให้มันเป็นทางตรงยาวอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังแซงยากอยู่ดีนะ เพราะว่ารถ จี ที ผมว่าเขาก็เร็วด้วยแหละนะไม่ได้แบบช้าๆเลย ราวๆประมาณแบบสองร้อยเก้าสิบกิโลได้นะ ถ้าแบบมี slipstream อะนะครับ แล้วยังไงครับด้านหน้ามี Ferrari แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าสามารถที่จะแซงได้ แล้วแซงมาจากลายในเรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ยังไล่เขาติดๆเลยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หลุดไปไหนไกลขนาดนั้น ด้านหน้ามีคอเวตครับ ขอทางครับอันนี้ไปลายใน แล้วแซงมาได้ครับ ตอนนี้ก็เขายังสามารถที่จะ หนีผมได้นะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหนีไปได้ไกล แล้วเบรกมาครับรอบนี้โอ้โหแล้วเบรกลึกมาโอ้โหเบรกลึกสวยรอบนี้ และด้านหน้ายังมีรถ จี ที อีกระยะห่างประมาณหกวิ ด้านหน้าระยะห่างยังถือว่าค่อนข้างจะห่างอยู่ แต่ก็ไม่น่าห่างขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้ใกล้แล้ว ดูตรงนี้เหมือนจะห่างนะแต่พอลองดูความเร็วรถจริงๆนะ เหมือนเราจะใกล้เขามาก ยังไงครับด้านหน้าโอ้โหด้านหน้าเหมือนจะไล่ปะทะกันด้วยนะ แต่ยังไงตรงนี้เป็นอินเดียนาโพลิสครับ ลงมาโอ้โหแล้วเกือบรถหมุนนะเมื่อกี้โอ้โห อุ้ย แล้วมีแก้อาการรถไปหน่อยอะ แล้วด้านหน้าเป็น Ferrari ครับไล่ปะทะกับแอสตันมาติน ยังไง แล้ว Ferrari ไล่ปะทะกับแอสตันมาตินตอนนี้คือยังไม่สามารถที่จะแซงได้นะ แต่พอเวลามาลองขับจริงๆแล้วผมก็ต้องเห็นใจพวกรถ จี ที หน่อยนะเพราะว่าเขากำลังไล่ปะทะกันด้วยในรอบนี้นะครับ อย่างครับด้านหน้าเป็นแมคลาเรนโอ้โหแล้วขวางทางเข้าพอดีเลยขวางทางเข้าโค้งแล้วขอไปลายนอกเลยละกันจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหและที่ห่างออกไปเป็น หนึ่งจุดแปด วิครับ แล้วเข้าโค้งมาด้วยความเร็วสองร้อยสี่สิบ และตรงนี้หยิบไปด้วยสองร้อยยี่สิบกิโล และด้านหน้าเหมือนจะมีรถอีก โอ้โหแล้ว track limit ไป ในรอบนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยละกันว่าโดนมาเท่าไหร่โดนมาหนึ่ง point แล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะต้องเข้า pit แล้วแล้วด้านหน้ามีปอร์เช่อีก แล้วเขาติดปอร์เช่ด้วยโอ้แต่ว่าตรงนี้เขาก็ต้องไม่รีบแซงนะเพราะว่าทางเข้า pit มันค่อนข้างจะแคบ มาแล้วเข้า pit ทับในรอบนี้เติม Energy หนึ่งร้อย แล้วก็น้ำมันเก้าสิบสี่ลิตร มาครับเขาจอดเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าผมหรือเขาจะออกกันก่อน เรามาดูกัน แล้วจอดเลยฮะ แล้วเติมไปสี่สิบเอ็ดวิฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะออกหรือว่าเขาจะออกก่อน ตอนนี้ในส่วนของ Energy กับน้ำมันเต็มเรียบร้อยแล้วเหมือนเขาจะออกก่อนนะเพราะว่าเขาอยู่ที่หนึ่งนะครับและผมก็อยู่ที่สอง เหมือนจะไม่ได้ห่างกันมากนะในรอบนี้ แล้วข้างหน้ามีรถ จี ที อีก มี Ferrari กับ Porsche นะครับที่ตอนนี้กำลังขวางทางอยู่ข้างหน้า เหมือนจะยากเหมือนกันนะเนี่ยสนามนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าจะง่ายนะ แต่ยากเฉย โอ้แล้วแมคลาเรนมาอันนี้เหมือนเขาจะเติมน้ำมันกับ Energy มาก่อนหน้านี้ด้วยนะ ตอนแรกก็แซงง่ายแหละสนามนี้แต่ไม่ง่ายเลย แซงยากด้วยสนามนี้ แต่สนามนี้มันก็ยากเพราะว่าโค้งทุกโค้งมันคือใกล้กับกำแพงหมดเลยอะไม่มีตรงไหนที่ห่างเลยนะ มาและตรงนี้ขออนุญาตแซงจากลายในเลยละกันเรียบร้อยแซงมาจากลายในตรงนี้ก็ไปลายนอกเรียบร้อย โอ้แล้วเหมือนเขาจะหลุดลงยากไปนิดหน่อย แล้วมาเทอร์เทอร์รูทรอบนี้ปึ๊บปึ๊บ ออกโค้งมาโอ้รอบนี้ออกมาดีด้วย แล้วแซง Ferrari ไปตอนนี้เหมือน เหมือนที่หนึ่งตอนนี้ก็ยังจะหนีเราเหมือนเดิมเลยนะ คือด้านหน้าเราตอนนี้เป็นที่หนึ่งนะครับส่วนตอนนี้ผมอยู่ที่สองนะ ไอแพทเซียนี่คือตอนนี้นี่คือพยายามที่จะ save energy กับตัวน้ำมันเอาไว้นะเพื่อให้วิ่งได้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าว่าในรอบถัดๆไปจะเป็นยังไงบ้าง ในรอบที่สิบตอนนี้ก็ยังไล่มาติดๆเลยยังไม่พ้นจริงๆเลยสำหรับคนคนนี้แหม ไม่ยอมง่ายๆจริงๆนะครับแล้วโอ้โหเกือบไปอันนี้อันนี้ผมต้องเผื่อพื้นที่ให้เขาด้วย แล้วรอบนี้มา slipstream เหมือนเดิมเลย slipstream ยาวอ่ะบอกเลยสนามนี้ ทางตรงบอกเลยนะว่าโคตรยาวอ่ะแล้วแบบรู้สึกว่ามันหนียากมากเลยนะสนามเนี่ย รู้สึกว่าพอเวลาห่างประมาณ ศูนย์จุดห้า วิอะไรนี่ก็ slipstream ได้แบบง่ายๆเลยนะสนามนี้ แล้วมาดูกันว่าผมจะแซงเขาได้ไหม แล้วเหยียบมาครับจังหวะนี้เริ่มเข้ามาใกล้ๆสามร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแล้วแซงมาจากลายใน ตีคู่กันมาจังหวะนี้ยังไงโอ้ แล้วบอกเลยว่าทางตรงยังอีกไกล รู้สึกว่าทางตรงสนามนี้นี่มันมากเลยนะแหม สูดหลังกันยาวๆอ่ะ slipstream กันมันมาก โอ้แล้วมีสะเก็ดไฟออกมาด้วยอันนี้เขาติดแผ่นไม้ไว้ด้วยนะ ยังไงแล้วเขาเหมือนจะแซงกลับ เหมือนจะแซงกลับนะจังหวะนี้ยังไงยังไม่พ้นด้วยแล้วยังตีคู่กันอยู่ยังไง ยังอยู่ลายนอก แล้วเบรกมา โอ้โอ้ แล้วเหมือนเขาจะเบรกเร็วอืมแล้วบาน โอ้ยังแซงไม่ได้ แล้วจังหวะก็ยังตีคู่เหมือนเดิมเลย จังหวะตีคู่เหมือนเดิมครับอย่างนี้ยังไง แล้วผมว่าเขาแซงได้แน่นอนเพราะว่าด้านหน้านี่เป็นอินเดียนาโพลิสนะครับ คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหนึ่งในโค้งที่อันตรายนะตรงนี้ผมเคยพลาดมาก็แอบเยอะนะ เหมือนสนามจะไม่ได้ง่ายเลยนะเวลาแซงในแต่ละโค้ง ยกเว้นแค่ทางตรงนะ อ่าแล้วตรงนี้ผมต้องปล่อยเขาก่อนนะแล้วเหมือนเขาจะ ขึ้นนำที่หนึ่งได้นะครับในส่วนของ Ferrari นะ ในตอนนี้นี่เรามาดูกันในรอบที่สิบสองรอบนี้เหมือนผมจะต้องเข้าพิทนะเพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมจะมีเวลาไม่พอที่จะเข้าเส้นชัยนะคือจะรอให้เวลาหมดก็ไม่ได้นะนี้เพราะว่าผมไล่เขามาติดๆเลยเหลือเวลาอีกประมาณสามสิบวิยังไงก็ไม่ทัน โอ้โหและด้านหน้ามี บี เอ็ม ด้วย แล้วตรงนี้ขอแซงก่อนละกันเข้าพิทก่อนเลยจังหวะนี้ และด้านหน้านี่ก็ ด้านหน้ามี บี เอ็ม อีกคันหนึ่งด้วย แล้วมารอบนี้อู้แล้วเบรกดีด้วยตรงนี้ รู้สึกว่าตรงเข้าพิทนี่คือแบบจุดเบรกผมจำได้ดีมากเลยนะเวลาเข้าพิทอะ ใครบอกว่าสนามนี้เวลาเราเข้าพิทต้องไม่จำจุดเบรกแหมต้องจำนะสนามนี้ไม่จำไม่ได้ด้วย แล้วจอดรอบนี้เติม energy ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งรอบนะครับ มาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องออกแล้วโอ้แล้วเหมือนเราจะออกมาใกล้กับเขาด้วย แล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วตีคู่กันมาแต่ว่าอันนี้ผมต้องเผื่อให้เขาด้วยนะอันนี้ต้องให้เขานำก่อนนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ผมต้องให้เขานำอ่ะแล้วก็ให้ผมไปจ่อหลังเขาหน่อยอ่ะประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเหมือนออกไปผมก็ต้องไปเจอกับรถ จี ที อีกด้วยเพราะว่าด้วยความที่ตอนเนี้ยคือเรามาใกล้กับรถ จี ที มากแล้ว มายังไงครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเข้าโค้งมาตรง ดันลูปคอมเพล็กซ์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา ตอนนี้ก็ slipstream เหมือนเดิมแหละ <laughs> ไม่มีทางจริงที่จะหนีพ้นสนามนี้ <laughs> slipstream เป็นเรื่องที่หนียากมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทิ้งห่างมาไกลจริงๆอ่ะ แล้วรอบนี้ก็ ไล่ตามไปติดๆเหมือนเดิมเลย มา โอ้และด้านหน้าบอกได้เลยว่าเจอรถ จี ที กัน สามสี่กว่าคันแน่บอกเลยว่าไม่ได้ง่ายด้วยสนามนี้ แล้วยังไงครับตอนนี้มาแล้ว slipstream ไปแล้วบอกเลยว่าทางตรงตรงนี้โคตรยาวเลยโอ้โห ทางตรงยาวมากเลยนะสนามนี้อืม แล้วไปลายในเหมือนเดิมเลย มาแล้วจะแซงได้ไหม เหมือนจะแซงได้แต่ยังไม่พ้นเลยนะตรงนี้โอ้และด้านหน้ามีปอร์เช่กับแอตตันกำลังไล่ปะทะกันด้วย โอ้แล้วตรงนี้เหมือนมาสองคันเลยนะแล้วโอ้โหแล้วผมต้องเสียบกลางแน่ๆเลย เหมือนต้องเปิดพื้นที่ให้ผ่ากลางนะครับ ยังไงแอตตันกับปอร์เช่ ดูซิว่าเขาจะประสานงานกันยังไงนะครับโอ้แล้วเหมือนจะเปิดกลางมายังไงโอ้โหแล้วเสียบกลางมาครับ เสียบกลางมาอย่างสวยเลย ยังไม่พ้นเลยตอนนี้แล้วตอนนี้ผมทิ้งห่างจากที่สามมาประมาณยี่สิบสี่วิ โคตรห่างเลยจังหวะนี้ โอ้และด้านหน้ามี บี เอ็ม อีกคันหนึ่งอื้อหือเนี่ยครับตรงนี้แล้วโอ้โอ้ยชนกันไปเล็กน้อย แล้วเข้าโค้งมาแบบนี้โอ้โหแล้วรอบนี้เข้ามาดีด้วย รอบนี้ไม่บานด้วยรอบนี้สวยเลย มา แล้วยังไงครับตอนนี้โอ้โห รอบนี้คือยังหนีอยู่โอ้โหแล้วข้างหน้ามีอีกคันนึงเลย <laughs> มีสองคันเลยโอ้โห อะไรมันจะหนียากขนาดนี้วะเนี่ย มาเจอรถ จี ที อีกเหรอโอ้โห ยังไงโอ้แล้วเหมือนด้านด้านซ้ายจะมีสเปซนะโอ้โหแล้วเหมือนเขาจะไปเลยด้านซ้ายไปลายในโอ้ยเกือบรถหมุน เหมือนจะแซงยากนะเนี่ยดูจากลักษณะแทบจะไม่มีสเปซเลยนะอันนี้ โอ้โห อะไรมันจะแซงยากขนาดนั้นวะครับเนี่ย แล้วยังจ่อหลังติดๆเลยตอนนี้ยัง ไล่ติดๆเลย ไล่มาทางเลสจริงยังแซงไม่ได้เลยจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครครับโอ้โห ยากเกินไปครับ และด้านหน้าเป็น Porsche Curve โอ้โหแล้วข้างหน้าเหมือนจะมีแมคลาเรนอีกแล้ว เหมือนจะมีรถ จี ที มาอีกแล้วนะครับด้านหน้ายังไงครับ Ferrari เทคาริชิครับยังไง แล้วโอ้แล้วบ้านออกแล้วจังหวะติดรถ จี ที โอ้โหแล้วกลับมาแล้วมาโดนผมพอดีเลยโอ้โห จบเลยครับแบบนี้โอ้โหเทคาริชิครับ เรียบร้อยไปโอ้โหแพ้กับคนไทยเฉยเลย เรียบร้อย <laughs> จังหวะที่จะแซงแล้วดันติดรถ จี ที อีก แล้วผมนี่ก็ตามมาติดๆพอดีเลยด้วยโอ้โหแล้วไป ดีจอยกลับขึ้นมาแล้วผมก็ชนเขาหลุดไป โอ้โห ที่หนึ่งครับโยอิน เรียบร้อย โอ้โห <laughs> แหมไล่มาทางเลสโคตรนัวทุกคนรอบนี้ <laughs> รอบนี้ได้นัวจริงนะตึงจริงรอบนี้แหม นัวมากนัวมากรอบนี้ เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้กับสนาม Le Mans แบบโอมอลซานรอบนี้นี่คือแบบ slipstream ทางตรงแบบมันๆเลยนะครับรอบนี้แบบนัวๆเลยในวันนี้นะครับโอ้โห วันนี้นี่คือแบบนัวจริงแต่ว่าคู่แข่งที่กำลังไล่ตามนี่คือดันมาตายตอนท้ายเกมซะงั้น วันนี้ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะสำหรับในสนามนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ